คุณผู้ชมครับถ้าอู้ถึงโครงการท่องเที่ยวธรรมชาติวิถีล้านนาของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งก็จะมีหน่วยงานหลายภาคส่วนครับตีรับผิดชอบจัดกิจกรรมของตัวเก่าครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงใหม่เปิ้นก็เป็นเรื่องของท่องเที่ยวชุมชนแขวงตั้งหลวงเชียงใหม่นะครับอันนี้ก็ไปแปลงไปซ่อมถนนที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับส่วนสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่อันนั้นก็จะเป็นการจัดอีเวนต์ที่จะเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาแอ่วภาคเหนือเฮาและก็แห่งหนึ่งหน่วยงานนะครับก็คือสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดละปูนครับเปิ้นก็จะได้มีกิจกรรมของเปิ้นในการรับผิดชอบโครงการนี้เหมือนกันและนอกจากนั้นนะครับก็จะมีตังอำเภอแม่ทาตีมาเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งตัวครับวันนี้สนทนาก็ว่าอู้จากมองเมืองเหนือครับจะได้มาอู้ถึงกิจกรรมท่องเที่ยวของตั้งภาคเหนือตอนบนของเฮาด้วยกันมีกีฬาวิ่งเทรลเข้ามาเชื่อมโยงครับผู้ร่วมรายการผมสองท่านด้วยกันครับท่านแรกนะครับท่านจักริดเองชวนครับท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดละปูนครับ และกาแหมท่านหนึ่งนะครับท่านสมานกองแก้วนายอำเภอแม่ทาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีตึงเงาะมีตึงดอกกุหลาบอีนะครับก่อนตีเขาจะอู้ว่าเงาะเนี่ยลูกตีไหนมาลูกจันทบุรีมาแม่นกอกุหลาบนี่เอามาจากตีไหนขอถามตั้งท่านจักริดก่อนนะครับว่าโครงการท่องเที่ยวธรรมชาติวิถีชุมชนเนี่ยนะครับมันตีไปตีมามันเริ่มต้นอย่างไรครับหัวหน้าครับ
ครับขอบคุณครับก็สำหรับกิจกรรมนะครับ ที่จัดขึ้นในปีนี้นะครับ สองพันสิบสี่
ครับ
เนี่ยก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับก็คือเรื่องของการจัดกิจกรรม ส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยใช้กิจกรรมวิ่งเทรลนะครับ
อืมครับ
วิ่งเทรลเนี่ยหมายถึงการวิ่งลักษณะภูมิประเทศนะครับเราจะส่งเสริมโดยการใช้กิจกรรมกีฬาเนี่ยเพื่อสื่อให้ถึงแหล่งท่องเที่ยวนะครับและสัมผัสถึงธรรมชาตินะครับ
ครับ
วิถีชีวิตวิถีชุมชนวัฒนธรรมต่างๆนะครับซึ่ง กิจกรรมวิ่งเทรลเนี่ยก็ถือเป็นกิจกรรมกีฬาเพื่อการท่องเที่ยวอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นกระแสที่ได้รับความนิยมอย่างยิ่ง ด้วยภาคเหนือเนี่ย มีความเข้มแข็งในเรื่องของภูมิประเทศมาก
ครับ
มีทิวทัศน์ที่สวยนะครับธรรมชาติที่สวยงามมากนะครับแล้วก็มีความหลากหลายในพื้นที่นะครับ
ก็จะมีตึงภูเขามีป่ามีน้ำตก
ภูเขาน้ำตก ใช่ครับ
คนวิ่งเที่ยวนี้ชอบขนาดครับท่านจักริดครับ
ชอบบางทีผ่านสวนผลไม้ผ่านหมู่บ้านผ่านวัดอย่างเงี้ย
อืม ครับครับ
เราก็ได้ริเริ่มที่จะจัดโครงการเช่นนี้นะครับแล้วเราก็ได้จัดในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนนะครับ เป็นเชียงใหม่นะครับแม่ฮ่องสอนลำพูนและลำปางนะครับ
ครับ
เราก็จะจัดหนึ่งสนามต่อหนึ่งจังหวัดนะครับซึ่งในปีนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น Green Season นะครับแล้วก็เป็นซีรีส์ฤดูกาลที่สองนะครับของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือบนหนึ่งนี้ ซึ่งในทั้งสี่สนามเนี่ยเราก็อยากพยายามที่จะ เอากิจกรรมกีฬาเนี่ยมาประชาสัมพันธ์เส้นทางท่องเที่ยวในลักษณะกลุ่มตลาดที่นิยมชื่นชอบ ประเภทนักวิ่งนะครับที่แนวแนวที่บุกป่าบุกป่าบุกแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกป่าเขารักธรรมชาตินะครับ
ครับ
แล้วการจัดนี้เราจัดทั้งหมดมีสี่ครั้งนะครับ
ครับ
ที่ลำพูนเนี่ยเราจัดที่สนามแม่สะปวดนะครับอำเภอแม่ทานะครับแล้วก็สนามที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยแม่ลาน้อยนะครับ แล้วก็ลำปางนี่เราจัดที่ผาหอบนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่เชียงใหม่เราจัดที่สนามม่อนล่องอำเภอแม่ริมนะครับแต่ละแหล่งเนี่ยนะอุดมไปด้วยธรรมชาติแน่นอนนะครับแล้วก็
อืม เปิ่นก็จะมีการลงพื้นที่สำรวจก่อนว่าที่ไหนเหมาะกับการวิ่งเทรลจะได้สุดท้ายมาเปิ่นก็ไปเปิ้งใจตีแม่สะปวดครับหัวหน้าครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับในส่วนของแม่สะปวดเนี่ยเป็นเส้นทางที่ในอำเภอแม่ทานะครับ
ครับ
โดยโดยโดยภูมิประเทศอำเภอแม่ทาเนี่ยมีความหลากหลายมีที่ราบลุ่มมีภูเขาแม่น้ำตกป่าไม้ครบหมดนะครับมีโบราณสถานมีวัดวาซึ่งเส้นทางที่เราจัดเนี่ยมันก็จะไปเชื่อมโยงอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลนะครับสะพานขาวทาชมพูอย่างนี้นะฮะแล้วก็
อืม
หมู่บ้านแกะหมู่บ้านกะเหรี่ยงแม่แม่ขนาดนะครับแล้วก็
ครับครับ
หมู่บ้านแกะสลักทุ่ง ทาทุ่งหลวงนะครับก็เป็นชุมชนที่เราให้เข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะครับซึ่งกิจกรรมนี้เราก็จะมีการทำประชาสัมพันธ์นะครับในช่วงที่นักวิ่งได้เข้าไปวิ่งด้วยนะครับแล้วก็ภาพที่ออกไปเนี่ยไม่ใช่เป็นภาพนักวิ่งอย่างเดียว
ครับ
เป็นภาพที่นำเสนอเส้นทาง ท่องเที่ยวในลักษณะของวิ่งเทรลแล้วก็ไปเชื่อมโยงเส้นทางเที่ยวอื่นด้วย กิจกรรมนี้นะครับในระยะยาวเนี่ยหนึ่งนักท่องเที่ยวหรือนักสายวิ่งเทรลเนี่ยจะรู้จักเส้นทางท่องเที่ยว สองก็คือกลุ่มที่เป็นตลาดเทรลเนี่ย
ครับ
ก็จะมาวิ่งในตรงนี้อนาคตอาจจะมีการจัดกิจกรรมเช่นนี้อีกนะครับซึ่งส่วนนี้เนี่ยเราเน้นในเรื่องของการให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมให้มากที่สุดนะครับตรงนี้จะจะเน้นตรงนี้เป็นเป็นพิเศษครับ
อื ม ครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำพูนนะครับที่จะเป็นการจัดกิจกรรมท่องเที่ยวเชื่อมโยงกับการวิ่งเทรลกำนี้เรามาอู้กับคนในพื้นที่ครับว่าอำเภอแม่ทาพอเป็นมีกิจกรรมอย่างอีตั้งอำเภอแม่ทามีความพร้อมมากน้อยขนาดไหนสำหรับตีจะเป็นเมืองต้อนรับนักท่องเที่ยวในอำเภอแม่ทาครับถ้าอู้ถึงได้แวะมาแอลตีแม่ทามีอย่างน่าสนใจของครับในอำเภอครับ
ครับครับ ครับ
ครับก็ขออนุญาตเรียนว่า ต้องรู้จัก แม่ทาก่อน คือชื่อแม่ทาแม่ทา
ครับ
ตอนที่ผมไปเป็นนายอำเภอแม่ทาผมก็สงสัยว่าทำไมชื่อแม่ทา
จื่อนี่มาจะใดอีเหมือนกันครับ
น่าจะได้ ก็ เกิดจากเรามีสายน้ำคือลำน้ำทา
ครับ
ซึ่งเป็นลำน้ำที่ไหลจากเหนือจดใต้แล้วก็ผ่านทุกตำบลหกตำบลเนี่ยผ่านหมดเลย แต่ละตำบลเนี่ยใช้คำว่าทานำหน้าหมดเลยตั้งแต่ทาปลาดุกทาแม่หลอบทาศพเศร้าอะไรเนี่ย
อืม ครับครับ
ขึ้นทาหมดเลยอันนี้ก็จะบอกถึงความสำคัญของแม่น้ำทา
ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เป็นที่ตั้ง ของเอ่ออำเภอแม่ทาเนี่ย คนจะไม่ค่อยรู้จักว่ามันอยู่ตรงไหน ก็คืออยู่ติดกับ อำเภอที่ห้างฉัตร
ครับ
ห้างฉัตรแล้วก็จะเข้ามาที่แม่ทาแล้วก็เข้าไปสู่อำเภอเมืองลำพูน
ซึ่งเวลาเฮาลูกลำปางมาจะไปเชียงใหม่เฮาก็ต้องผ่านอำเภอแม่ทานะในอำเภอเนาะครับ
ถูกต้องฮะ ที่ที่เราเห็นอยู่ก็คือว่าจะมีศาลเจ้าพ่อขุนตาลที่อยู่ตรงนั้นนะอันนี้ก็คือจะเข้ามาเขตสู่จังหวัดลำพูน
ครับ อื
เพราะฉะนั้นแม่ทาก็จะเป็นคล้ายๆประตูที่จะเข้าสู่เมืองนครหริภุญชัย
ม ครับครับ
นะครับ นอกจากว่าเป็นที่ตั้งที่เป็นประตูเข้ามาสู่เมืองหริภุญชัยแล้วเนี่ย ที่สำคัญคือว่าเรามีความสมบูรณ์ในเรื่องของธรรมชาติสวยงามมาก
ครับ
นะครับเรามีอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลซึ่งธรรมชาติเนี่ยดูดูแล้วเนี่ยสวยงามทุกฤดูกาลผมขึ้นไปช่วงฤดูฝนนี่ก็สวยหน้าหนาวก็สวยอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับครับ
อีกอันนึงคือความเป็นเก่าแก่หรือเรื่องของเรื่องของรถไฟ เรามีอุโมงค์ขุนตาลซึ่งเป็นอุโมงค์ที่ยาวที่สุดแล้วก็มีในเรื่องของสะพานขาวที่หลายท่านก็คงจะรู้จักว่ามีกิจกรรมต่างๆมากมายแล้วทุกแล้วอยากหลายคนก็อยากเห็นว่ามันสวยงามยังไง แล้วก็ตอนนี้มาถึงตรงส่วนกลางก็คือส่วนที่เป็น ตลาดเก่าศาลาแม่ทาซึ่งเป็นสถานีเดิมอันนี้นะครับอันนี้เราจะเห็นความเป็นชุมชนดั้งเดิมที่เนี่ยมีเสน่ห์นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของวิถีชีวิต ก็โดดเด่นเช่นเดียวกันผมเห็นพี่น้องประชาชนที่แม่ทาเนี่ย
อืม ครับ
เขายังมีวิถีชีวิตในเรื่องของการทำไร่ทำนาทำสวนทำไร่ซึ่งเป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมสอดคล้องกับเรื่องของวิถีชีวิตของคนสมัยนี้ที่เราไม่อยากที่จะไปอยู่ในสถานที่แออัดนะเราได้มา อยู่ในท่ามกลางอากาศที่บริสุทธิ์ธรรมชาติที่สวยงามผู้คนที่มีจิตใจดีนะครับอันนี้เป็นเสน่ห์ของอำเภอแม่ทาครับ
ครับครับ อืมพอมีกิจกรรมจีอีก็เลยกลายเป็นว่าตั้งท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำพูนก็เลยต้องมาเชื่อมโยง
ครับ อ่า
มายะการร่วมกันกับทางอำเภอแม่ทามกำหนึ่ง
ครับ ครับครับ
ครับแต่แต่เราการการเลือกพื้นที่ครับท่านท่องเที่ยวและกีฬาครับสำหรับการที่จะต้องแบบมาส่งเสริมหรือว่ามามาร่วมกันจัดกิจกรรมอย่างนี้ครับก็ต้องเข้ามาประชุมหารือกับคนในชุมชนตัวเอง
ใช่ใช่ครับคือในการสำรวจเส้นทางท่องเที่ยวเนี่ยหนึ่งเราต้องดูเรื่องของพื้นที่นะครับมีความหลากหลายแล้วก็มีความสวยงามดึงดูดสองก็คือต้องความปลอดภัย
ครับ
นะครับการเข้าถึงได้อย่างสะดวกความปลอดภัยและสามก็คือหนึ่งตลอดเส้นทางเนี่ยเราเน้นการบูรณาการทุกภาคส่วนนะครับ
อืม ครับ
โดยเรา ได้มาจัดที่แม่ทาเนี่ยโดยท่านนายอำเภอแม่ทานะครับเป็นผู้ที่หัวหลักเสาหลักในการที่จะเป็นผู้นำในการบริหารจัดการตรงนี้นะขอความกรุณาจากท่านนะครับแล้วก็การบูรณาการจากหน่วยงานทุกส่วนในอำเภอแม่ทานะครับผมว่าการจัดโครงการตรงนี้ที่ต้องการให้มีส่วนร่วมมาก เราเน้นเพื่อกีฬาเพื่อการท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราคาดหวังก็คือว่า ผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจากกิจกรรมนี้หนึ่งเกิดจากให้ได้ในคนในแม่ทา
ครับ
การจับจ่ายใช้สอยมูลค่าเศรษฐกิจ สองคือเรื่องของบุคคลภายนอกในอนาคตเนี่ยเขาเข้ามาที่แม่ทาเนี่ยเขาก็จะรู้ข้อมูลจากกิจกรรมนี้
อืม
เขามาได้ถูกที่ถูกทางรู้จักแม่ทามากขึ้นแล้วเราก็เตรียมแหล่งท่องเที่ยวอื่นอีกเชื่อมโยงเข้าไปอีกโดยร่วมมือกับท่านนายอำเภอนะครับท่านนายอำเภอให้ความกรุณาอย่างยิ่งนะครับตอนนี้กำลังพัฒนาเส้นทางเที่ยวเชื่อมโยงอีกหลายแห่งนะครับตรงนี้เราก็ได้ดำเนินการลักษณะที่บูรณาการกับโดยท่านนายอำเภอ
ครับ ครับ ครับซึ่งต่อไปอำเภอแม่ทาก็จะไปใจแค่ตั้งผ่านเข้าจังหวัดอย่างเดียวต้องมาแวะกินแวะแอลอย่างอีเตรียมอำเภอแม่ทาในอำเภอครับวันนี้เรามีเงาะอ่ะมีตึงดอกกุหลาบมีตึงน้ำน่ากินขนาดเลยเงาะอันนี้คือแม่ทาก็มีกระครับในอำเภอครับ
นะครับ ครับ ใช่ ใช่ ใช่
ครับก็ขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าด้วยสภาพภูมิประเทศของอำเภอแม่ทาซึ่งเป็นที่ราบเชิงเขาหรือก็ที่ราบลุ่มริมริมน้ำเนี่ย
ครับ
มีสภาพเหมาะสมที่จะปลูกพืชพันธุ์หลายชนิดตอนนี้ที่เกษตรกรปลูกอยู่ก็คือเรื่องของลำไยมะม่วงแต่ตอนนี้เนี่ยเริ่มที่จะมาปลูกพืชผลไม้อื่นที่มูลค่าเพิ่มขึ้น
อื
อย่างเช่นเงาะอันนี้ก็เงาะจากในพื้นที่นะฮะเป็นเงาะโรงเรียนเราจะเห็นว่าลูกลูกอาจจะไม่แดงแต่ว่าจะมีรสชาติที่กรอบ
ม ครับ อ๋อกะครับ
หวานนะครับอีกอันนึงคือตอนนี้เรามีเรื่องทุเรียนทุเรียนที่
ทุเรียนก็มีแล้วกะครับที่แม่ทาอ๋อกะครับ
มีมีครับ ทุเรียนทุเรียนก็เป็นพืชพันธุ์ทางเลือกอันหนึ่งที่เราอยากจะส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนได้ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็เป็นสินค้าที่จะทำให้ชาวบ้านได้มีรายได้มากขึ้นแต่ก่อนมาออกรายการเนี่ย ก็มีท่านเกษตรจังหวัดกับทางนายอำเภอกับทางผู้เกี่ยวข้องได้พูดคุยกันว่าเราจะต้องทำเกษตรทางเลือกนะครับอีกอันหนึ่งก็คือส่วนที่เป็น
ครับ
คนรุ่นใหม่ที่ทำที่เราจะเห็นดอกกุหลาบอันนี้ก็เป็น น้ำกุหลาบแต่ว่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำทำจากกุหลาบเป็นน้ำมะนาว แต่ว่าใช้กลิ่นกุหลาบไปใช้กุหลาบพันธุ์พิเศษ ที่ทาปันลัก
อ๋อติทาปาระนะครับ
เขาก็ เขาก็จะมี ทำสถานที่ท่องเที่ยวชุมชนคือในสวนเนี่ยก็เป็นสวนเกษตรผสมผสานมีพืชพันธุ์หลายชนิด
ครับ
แล้วก็จะมีเรื่องของการทำ ของที่เพิ่มเติมเข้ามาให้มีเสน่ห์เช่นอันนี้ก็ยังไม่เคยที่ใครใครทำเป็นกุหลาบออร์แกนิกด้วย
อ๋อ
แล้วก็มีความปลอดภัยหอมชื่นใจ เมื่อเมื่อเราไปที่แม่ทาแล้วเราจะเราก็จะได้หนึ่งธรรมชาติ
ครับ
นะสองคือได้กินอาหารที่ปลอดภัยสามเราได้อยู่ท่ามกลางความสวยงามนะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นเมืองที่มีความสุขที่ดีเมืองหนึ่งทีเดียวครับ
ครับ อืมก็กลายเป็นว่าปลูกกุหลาบหนึ่งต้นหนึ่งอย่างเนี่ยก็จะได้สารพัดอย่างครับนายอำเภอ
อ่า
ครับ
ครับคือสวยงามนี่แน่นอนถ่ายรูปเสร็จแล้วก็สามารถเอามาแปลงเป็นน้ำจีได้ตัว
อ่า
คุณสุมาครับผมขอชิมน้ำผมหันแล้วแบบหน้าตาดีขนาดเลยอ่ะอันนี้เป็นน้ำจะได้กันครับนายอำเภอครับ
เนี่ยเชิญฮะ
น้ำน้ำมะนาวแต่ว่าน้ำน้ำมะนาวกลิ่นกุหลาบ
ครับ อ๋อน้ำมะนาวกลิ่นกุหลาบนะครับ
กลิ่นกุหลาบ ครับ
อืม ชื่นใจ
ครับ
คือบะส้มลำไปแต่ว่ามีความหอมของกุหลาบ เป็นเป็นกุหลาบพันธุ์อย่างก็ครับเป็นกุหลาบอินทรีย์อีกครับในอำเภอครับ
ใช่ครับเป็นกุหลาบที่สั่งมาจากต่างประเทศเป็นพันธุ์ต่างประเทศแต่ว่าเอามาทดลองปลูกใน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 พื้นที่แล้วก็ได้ผลดีนะครับการดูแลการดูแลรักษาก็ก็ไม่ยากที่สำคัญคือว่า ช่วงโควิดเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะเรียนให้ทราบคือว่าเราจะทำยังไงให้คนเนี่ยได้เข้ามาทำกิจการร่วมกันในลักษณะที่ว่าปลอดภัยแล้วก็เป็นลักษณะที่ครอบครัว
ครับ
อย่างอย่างกิจกรรมแบบนี้มามาเด็ดดอกกุหลาบมาทำอาหารที่นี่ก็จะมีทำพิซซ่าด้วยเป็นเตาดินอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะได้ทำกิจกรรมร่วมกันแล้วตอนแล้วตอนนี้เรากำลังจะเชื่อมโยงไปคือสถานีรถไฟเก่าซึ่งทรงคุณค่าอยู่เมื่อวานนี้ได้เชิญทางท่องเที่ยวกีฬาไปชิมไก่แดงรถไฟ
อืม ครับ
ไก่แดง
ที่ศาลาแม่ทา
ครับ
อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์เป็นอันหนึ่งเลยที่แต่ก่อนเนี่ยเราขึ้นรถไฟเราก็จะเห็นว่า มีคนมาขายไก่บนรถไฟ
ครับ
แต่ตอนนี้ไม่มีละ
อ๋อ
แต่ว่าความเป็นไก่แดงรถไฟเนี่ยมีคนยังโหยหาอยู่
ครับครับ
ว่าเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยเคยกินแต่ตอนนี้จะหากินได้ที่ไหนเราก็จะฟื้นตัวนี้ขึ้นมากับชุมชนเดิม
ครับเป็นจะได้ครับท่านไก่แดงลำก่อนครับ
นะครับก็จะ
ลำแต้แต้
<laughs>
<laughs> คือเป็นของที่มันเป็นของที่มันเคยมีแล้วมันหายไปนะครับแล้วก็ผมว่าการนำกลับมาให้นักท่องเที่ยวเนี่ยหรือนักเดินทางเนี่ยเป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากนะครับเพราะว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเรื่องกินนี่เรื่องใหญ่
ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็แม่ทาเนี่ยมีไก่แดงนี่เป็นเอกลักษณ์นี่คือสิ่งที่เรากำลังนำเสนอสิ่งที่แตกต่าง โดยเชื่อมโยงกับเส้นทางการท่องเที่ยวครับ
ครับเหมือนเปิ้นบอกว่าเป็นการเที่ยวแบบ back to basic กับปิกมาปิกมาอันเดิม
อ่า อ่า
ครับมีมีคำเป็นห้องว่าเจอก็ครับแอลแม่ทา นั่ง
นั่งรถ
นั่งรถไฟ
รถไฟกิน
กินไก่
กินไก่
ไก่
แดง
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 ครับ
อันนี้ก็คือเป็นเป็นเอกลักษณ์แห่งหนึ่งของอำเภอแม่ทาเฮาอย่างนี้แล้วครับนอกเหนือจากเพราะเฮาเฮาหันของเด่นในชุมชนแล้วตั้งท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำพูนนี่ได้แบบได้มาดึงได้มาชูอย่างจ่วยเหลือการท่องเที่ยวของก็ครับ
เอกลักษณ์ แม่ทาฮะ คือตอนนี้เนี่ยเราเรากำลังพัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
การสร้างเส้นทางเที่ยวนะหมายถึงว่าเราไปถึงแหล่งนะครับกิจกรรมอาหารที่พักนะครับและการเตรียมความพร้อมของชุมชนจริงลำพูนเนี่ยมีของดีเยอะมาก
ครับ
ในส่วนของแม่ทาวันนี้เนี่ยได้ร่วมท่านนายอำเภอเนี่ยดึงเราไปดูของดีแล้วเราก็ลากเส้นการท่องเที่ยว แล้วให้เกิดโปรแกรมการท่องเที่ยวขึ้นมา
อื
แล้วสิ่งที่ในอยู่ในเส้นทางท่องเที่ยวเนี่ยมันมีของดีอะไรตัวอย่างอย่างนี้ครับที่เราเอามานำเสนอเราจะพยายามใส่ในโปรแกรมการท่องเที่ยวเน้นคุณภาพ
ม ครับครับ
ความปลอดภัยสะอาดและสำคัญชุมชนจะออกมามีส่วนร่วมผมคิดว่ามันจะเกิดนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมากในเรื่องการท่องเที่ยวนะครับการเดินทางต่างๆใช้รถไฟใช้รถรางของดีต่างๆมันเริ่มออกมาแล้วฮะ มีการเอาโบราณเอาเมืองเอาอาคารเก่าๆเนี่ยมาแนวคิดสุขศาลามาทำเป็นอาจจะร้านกาแฟอย่างเงี้ยนะครับผมว่าตอนนี้เรากำลังผลักดันตรงนี้
ครับ
นั้นเราก็ทำงานกันเป็นทีมนะครับเพราะนั้นมันจะต้องร้อยเรียงกันให้ได้ทั้งหมดเรานึกถึงว่า
อืม
มุมมองในการตลาดเราต้องอ่านว่านักเที่ยวต้องการอะไร
ครับ
สิ่งที่เรารู้ว่านักเที่ยวต้องการอะไรนั่นแสดงว่าเราตอบโจทย์การตลาดท่องเที่ยวแล้ว แล้วเรานำเสนอความเป็นตัวตนเอกลักษณ์ของอำเภอแม่ทาออกมาเพราะเราถือว่าที่นี่มีที่เดียว
อืม
นั้นไม่ไม่มาไม่ได้ห้ามพลาดเด็ดขาดอ่ะครับผม
ครับ ครับเดี๋ยวกันนะคุณผู้ชมสงสัยว่าไก่แดงแต่ว่าตะกี้เป็นไก่พันธุ์แดงก็ว่าเป็นสีแดงหรือไก่จะใดครับนายอำเภอครับ
ไก่ไก่แดงก็คือไก่ที่ใช้วิธี เอามาต้มต้มแต่ว่าเขามีสูตรของเขาคือเอามาต้มแล้วก็ใส่น้ำมันจนแห้ง
ครับ
อ่าแล้วก็มันก็จะมีสีแดงสีแดงก็คือเขาใส่ใส่สีผสมอาหารซึ่งมีความปลอดภัย
อืม ครับครับ
แล้วก็มันจะมีรสชาติที่นุ่มคือไก่เมือง
อ๋อ
ไก่ไก่เมือง แล้วก็เวลารับประทานเนี่ยก็จะมีน้ำพริกกะปิ
อืม
ครับ
อ่าน้ำพริกกะปิต้องกินกับไก่แดงผมผมก็ได้ชิมแล้วก็ได้บรรยากาศอีกอย่างว่าอ๋อเราเคยกินแต่น้ำพริกปลาทู
อืม
ครับ
นี่เรากินไก่แดงกับน้ำพริกกะปิอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีผักก็
อ่า
เป็นรสชาติที่ที่ดีแล้วก็ไก่แดงรถไฟเนี่ยคงจะหาทานได้ ยากแล้วตอนนี้นะครับแล้วก็ยิ่งที่แม่ทาเป็นสูตรดั้งเดิมด้วยเพราะว่าเรามีอุโมงค์ขุนตาลซึ่งก็เป็นการเดินทางหลักของคนในสมัยก่อนเนี่ย
อืม ครับ
นะครับ
ครับซึ่งการนั่งรถไฟแอลจากลูกจังไมมาแอลแม่ท้าลูกละปูนมาแอลแม่ท้ามันก็จะเหมือนกับการย้อนรอยของคนตะกอนที่สมัยตะกอนนั่งรถไฟเนอร์เปิ่นบ่ได้มีรถเตียวเข้า
ครับ
ใช่ครับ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 
อย่างเอี้ยนะครับแล้วจะได้ฮื้อละออนหลุ่นใหม่ติบ่เคยนั่งรถไฟจะอีกับเตือได้มานั่งแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศสองข้างทางตอนนี้กำลังเขียวงามขนาด
ครับ บรรยากาศ
ข้าว
ที่
ครับ
กำลังขึ้นครับ
แม่ทา
อ่าฮะอ่า
ก็ขอเรียนเพิ่มเติมอย่างนี้ครับว่าตั้งก่อนเนี่ยคนรู้จักอำเภอแม่ทามากเพราะว่าเรามารถไฟ
ครับ ครับ
ตอนหลังมาเมื่อเรามีตัดเส้นทางสายเชียงใหม่ลำปางเป็นซุปเปอร์ไฮเวย์เนี่ยความเจริญก็มาอยู่ตามแนวถนนก็ก็ทำให้บริเวณที่เป็นแนวรถไฟเนี่ย ถูกละเลยในการที่จะพัฒนาชุมชนก็ขยายไปอีกทางหนึ่งแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
มันมีเสน่ห์ในตัวอยู่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือว่าคนแม่ทารู้สึกจะน้อยใจ เขาบอกว่าเป็นเมืองผ่านผมไปพบกับพี่น้องประชาชนบอกว่า
อืม
ทำไมเขาไม่แวะ ที่แม่ทา
ครับ
ทำไมเขาไปลำพูนไปเชียงใหม่เลยแม่ทาอยู่ตรงไหนผมก็บอกว่าเราก็ต้องช่วยกันในการที่จะต้องหาสิ่งดีๆในการที่จะบอกเขาว่าเรามีอะไรดีแล้วก็พยายามที่จะต้อนรับเขาบอกเขานะครับที่สำคัญคือว่าเราต้องบูรณาการด้วยกันในการที่จะต้องช่วยกันทั้งคนในพื้นที่กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ครับซึ่งบริเวณสถานีรถไฟฮะนะถือว่าแตะกอนเนี่ยก็จะเป็นย่านเศรษฐกิจของของแม่ทาเลย
ครับ
ครับ
เพราะสังเกตว่าจะมีโฮงพักเนี่ยอย่างโฮงพักของแม่ทาต้องอยู่ตั้งไหนเพราะแตะกอนนี่คือตรงท่านก็จะเป็นแหล่งย่านธุรกิจของคนแม่ทาเหมือนกัน
รถไฟ
ครับ
ครับ
ฮะในอำเภอครับ
ครับ
ครับคือตอนนี้เนี่ยอำเภอ หันหน้าออกถนน
ครับ
ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ โรงพักหันหน้าออกสถานีรถไฟสำนักงานสาธารณสุขหันหน้าออกสถานีรถไฟ
ครับ
เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยส่วนราชการต่างๆต้องหันหน้าออกสถานีรถไฟนะก็ตอนนี้กลายเป็นว่าอำเภอหันหน้า หันหลังให้เขาเพราะว่าเราไปหาถนน
ครับครับ อืม
คนอื่นเขายังคงหาสถานีรถไฟอยู่นะครับซึ่งผมก็เห็นว่า มันก็เป็น จุดเด่นนั่นแหละจุดเด่นแล้วก็มันเอกลักษณ์ที่มันไม่ไม่มีแบบนี้สถานการณ์ที่มันมันเปลี่ยนไปนะแต่ว่าความความเป็นชุมชนเดิมเนี่ยมันมีเสน่ห์อยู่นะครับแล้วก็ผมไปเจอผู้เฒ่าผู้แก่ที่ในนั้นเขายังรักเขาไม่เขาไม่อยากไปเขาไม่อยากไปไหนนะเขาบอกว่าเขาอยากอยู่ที่เนี่ยจะมีลูกมีหลานชวนมาอยู่เชียงใหม่ไม่ไปอยากอยู่ที่แม่ทาอยู่ที่สถานีอะไรเงี้ยผมก็เห็นถึงความผูกพันของคนที่นั่นก็พยายามจะฟื้นฟูสิ่งตรงนี้ขึ้นมาครับ
ครับ อื มครับอันนั้นก็จะเป็นการตีได้มาแอลจังหวัดลำพูนโดยเฉพาะทางอำเภอแม่ทาครับแล้วแล้วนอกเหนือจากตีการวิ่งเทรลเอามาเชื่อมโยงกับการ
ครับ
แอล จี อี แล้วครับเขาจะมีแนวตั้งอย่างอื่นของเขาครับท่านจักรีครับว่านักท่องเที่ยวสามารถมาแอลแล้วก็ได้อื่นๆปิกบ้านไปตัวอย่างนี้ครับ
ครับก็จริงๆวิ่งเทรลก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เส้นทางอื่นอีกมากมายนะครับจริงๆเราก็พยายามประชาสัมพันธ์ในภาพรวมของของจังหวัดลำพูนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยเราอยากให้มานอนลำพูนอย่างน้อยหนึ่งคืนอันนี้เป้าหมายของเราเลยนะครับเรามีตั้งหลายอำเภอแล้วก็มีมีเรื่องของพระนางจามเทวีนะครับที่เก่าแก่
ครับ ครับ
หนึ่งพันสามร้อย ปีครูบาศรีวิชัยก็ท่านก็เกิดที่ลำพูนนะครับบางท่านยังเข้าใจผิดว่าท่านเกิดเชียงใหม่
ครับ
เรามีอะไรเยอะนะครับมีเรื่องลำไยนะครับมีโคขาวนะครับก็มีมาต้นกำเนิดมาจากที่นี่ที่ลำพูนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการส่งเสริมตรงนี้ผมอยากให้เกิดออกจากแม่ทาไปแล้วเนี่ยก็ต้องเข้าเมืองลำพูนนะครับไปอำเภอลี้ไปอะไรต่างๆในตอนนี้แต่ละอำเภอเราก็ทำเส้นทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงกันทั้งหมดคือเราไม่ได้อยากจะเหมาทั้งหมดแต่เราอยากให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้โอกาสที่จะอยู่ลำพูนและเห็นความเป็นลำพูนได้มากกว่านี้นะครับแล้วก็การประชาสัมพันธ์เนี่ยเราจะพยายามที่ให้เกิดการส่งต่อนะครับให้เป็นเส้นทางท่องเที่ยวในภาพรวมให้ได้นะครับแล้วอยากให้สิ่งต่างๆอย่างเช่นเงาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่น้ำดื่มตรงเนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราอยากจะนำออกมาให้นักท่องเที่ยวได้เห็นให้ได้แล้วให้อยากให้เขาได้ชิม
อืม ครับครับ ครับ
นะครับลองมาชิมลองมากินลองมานอนที่ลำพูนเนี่ยรับรองอายุยืนเป็นแสนปีแน่นอน
เพราะทุกคนคิดว่าถ้ามาละปูนก็ต้องได้กินลำไยแต่ประเดี๋ยวนี้บ่ใจละ
ไม่ใช่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
มาละปูนต้องได้กินเงาะเจเอตัวไอ้
ไก่แดงอะไร อ่าใช่
กินเงาะกินไก่แดง
แล้วก็ใครจะคิดว่าเฮาได้มาท่านมีกุหลาบได้เป็นน้ำดื่มให้เฮากินเจเอ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับครับครับ
ครับ ซึ่งวันนั้นที่ผมไปแอลตีเป็นห้องมาอย่างก็ครับคุณของคุณก้อยอะครับในอำเภอครับบ่ใจแค่เอากุหลาบมาใส่น้ำดื่มอย่างเดียวนะครับใส่กาแฟก็จัดเหมาะเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับใช่
คือบ่น่าเชื่อว่าการที่เอาดอกกุหลาบความหอมของกุหลาบมาผสมกับกาแฟแล้วลงตัวขนาดเลยจะได้ผมอยากให้คุณผู้ชมถ้ามีโอกาสต้องไปจิมต้องไปแอลแม่ทาให้ได้อันสุดท้ายจะให้ตามท่านในอำเภอครับได้เจิญจวนสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับมาแอลมาพอมาก้อยมาพักผ่อนกันที่อำเภอแม่ทาเจิญเลยครับ
ครับก็เป็นสิ่งที่คนอำเภอแม่ทาคาดหวังแล้วก็คิดว่าอำเภอแม่ทาเนี่ยเป็นอำเภอที่มีเสน่ห์มีสิ่งสำคัญมีสิ่งดีๆอยู่เยอะนะครับแล้วก็ตอนนี้นโยบายของจังหวัดลำพูนคือการทำโครงการลำพูนเมืองน่าเยือนบ้านเรือนน่าอยู่
ครับ
ที่ผู้ว่า ได้กำลังที่จะให้แต่ละทุกพื้นที่ทำ อำเภอแม่ทาก็เช่นเดียวกันครับเรากำลังจะเปิดเมืองเปิดเมืองให้มีความสวยงามเราเปิดเมืองเพื่อที่จะทำให้มีความสะอาดเรียบร้อยปลูกตกแต่งเมืองในขณะเดียวกันเราก็เสริมสิ่งต่างๆที่เป็นของดีอยู่แล้วเติมเต็มให้กับคนอยู่คนที่นั่นนะครับผมคิดว่าแม่ทาใครไปแล้วก็จะต้องหลงรักหลงรักธรรมชาติหลงรักวิถีชีวิตและที่สำคัญคือเรามีผู้คนที่เต็มใจที่จะคอยรับท่านอยู่ที่แม่ทาครับ
ครับของท่านละครับโดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็เชื่อมโยงกับการวิ่งเทรลแต่นี่เชิญชวนนักกีฬามาแอลมาออกกำลังกายกันได้เลยครับ
ครับครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับผู้ที่ชื่นชอบนะครับในการวิ่งเทรลแล้วก็นักท่องเที่ยว ได้มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะครับการวิ่งครั้งนี้ก็ไม่มีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ท่านได้มาเนี่ยก็ถือว่าท่านได้มาสัมผัสแล้วท่านก็จะเป็นดาราให้เราด้วยในการที่จะ ช่วยส่งต่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวไปในภาพของกลุ่มจังหวัดนะครับเราก็ถือว่าเราต้องพัฒนาไปด้วยกันนะครับเราเป็นแห่งเมืองล้านนา และที่สำคัญเนี่ยต้องบอกว่า โดยเฉพาะลำพูนเนี่ยเราเป็นเมืองที่ ปลอดโควิดนะครับแล้วก็เราเมืองเมืองปลอดภัยนะเรามีมาตรการที่เข้มแข็งมากในเรื่องมาตรการป้องกันโควิดนะครับแล้วก็จริงๆจังหวัดอื่นเนี่ย
ครับครับ
เราจัดเราก็ได้เน้นมาตรการ ในระดับนโยบายสบคกำหนดแล้วก็แต่ละจังหวัดก็ขอให้นักท่องเที่ยวนะครับนักวิ่งที่มาเนี่ยให้ให้เชื่อมั่นนะครับว่าเราจะจัดกิจกรรมเนี่ยให้ให้ท่านได้มีความสุขและปลอดภัยแล้วท่านจะได้เห็นสิ่งต่างๆในภาคเหนือตอนบนเต็มที่นะครับและจะมีความสุขแล้วก็ฝากนะครับให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับให้พี่น้องชาวล้านนาเป็นที่รู้จักของคนทั่วประเทศนะครับครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ
ครับผมได้ลงพื้นที่เรียบร้อยแล้วตีแม่สปวดรับรองว่าคนที่วิ่งเที่ยวนี่คือเปิ้งใจขนาดคุณผู้ชมคือมีครบกุยางครับตางเตียวขึ้นบนตางเตียวชั้นลุยหย่ำน้ำแล้วไปแบบป๊อได้หันเจ้าบ้านไปเซาะเฮ็ดเซาะหน่อไม้ตัวหนาจะได้ถ้าเป็นเริ่มเปิดการแข่งขันไปได้คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับสำหรับการมาวิ่งเที่ยวกันตีแม่สะปวดตำบลทาซบเซาอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนครับนี่เป็นการสนทนาก็ว่าอู้จามองเมืองเหนือนะครับตามโครงการท่องเที่ยวธรรมชาติวิถีล้านนากลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งวันนี้ต้องขอบพระคุณผู้ร่วมรายการถึงสองท่านนะครับท่านจากกฤษเองชวนนะครับท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำพูนและท่านสมานกองแก้วในอำเภอแม่ทายินดีถึงสองท่านครับ
ครับ
เวลาเสี่ยงเห็นแล้วครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปส่งใต้กับกำบักเกาของรายการกันต่อเลยนะครับ